ทำไมผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยจึงสะโพกใหญ่ขึ้น อันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงแค่ไหนคะคุณหมอ
อ๋อจริงไม่จริงค่ะ มองตะโพกสามารถรู้ว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วหรือมีลูก
อืม
ชัญวลีแล้วฝากท้องนะคะ อายุ 20 กว่าโอ้ปิ๊งเลย
ค่ะ
ก็นึกว่าคนท้องแรก ท้องที่3แล้วค่ะคุณหมอ
อืม
ก้นดูไม่ได้นะคะ แต่เวลาเปลี่ยนก้นเปลี่ยนนะคะน้องตังเรากินเยอะนะคะ
ค่ะ
อ้วนขึ้นก้นก็เปลี่ยนด้วยนะคะไขมันก็พอกพูนด้วยนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นคนก้นผายๆ เขาไม่มีเพศสัมพันธ์ก็มีนะคะ
อืม
ดังนั้นจริงแล้วก้น ไม่ได้บอกว่าเรามีลูกหรือว่า
อืม
เราคลอดลูกหรือผ่าคลอดหรือตั้งครรภ์มาก่อนบอกไม่ได้เลยนะคะ ดูแต่ก้นเนี่ยไม่สามารถบอกได้
ค่ะ
เช่นเดียวกับดูหน้าผากนะคะน้องตังมีความเชื่อดูหน้าผากหน้าผากนูนเอาเพศจะต้องนูนไม่แน่นะคะ
อา เออ
อันนี้ไม่แน่ค่ะ
ค่ะอะก็มันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นอย่างนั้นเสมอไปนะคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้